รัก TikTok นะ รัก TikTok นะ มีคนบอกให้ผมพูดแบบนี้นะ โถพระคุณ จะปั้นทั้งที ปั้นที่ดีๆ เดี๋ยวก็ไม่ได้ พระคุณเอ้ย ปั้นมาแต่ละองค์นี่หน้าตาสวยๆ หล่อๆ ดูองค์นี้ใช้เขียนเอา องค์ดูเลย ปะโถ พระคุณ <laughs> โถ โถ น่าจะมีจมูกให้ท่านซะหน่อย ปะโถ ใช้วาดกันซะ ง่ายแล้วแต่พระคุณเอ้ย นี่กูเข้ามาลึกแล้วนะเนี่ย อาชิบเป๋ง กูเข้ามาลึกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนจำทางก่อนนะ ออกนี่ ออกนั่น ตกใจนึกว่างู ไม่ใช่ ไม่ใช่งู โอเค ออกนี่ นี่ไง เจอแล้วเสือบี้ อุ๊ย แม่งเอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอเค ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์นะ เพราะว่าเห็นลุงบอกว่ามันมีตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มากๆ นะ ที่เนี่ยเยอะนะ หลายตัวอยู่ แต่เขาคงอยู่ในรูของเขานะ ไม่ยุ่งนะ คนละทางกันเนอะ อันนี้คือ ขอโทษนะครับ ผมเรียกอาจารย์นะครับ อาจารย์บี้ ขอโทษเนอะ ขออนุญาตขึ้นไปดูหน่อยนะ เขาบอกว่านะ เสือบี้เนี่ยคือหัวกะโหลกเนี่ยเขาปั้นที่ส่วนหัวจริงๆ นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยพระอาจารย์ ถ้าอาจารย์สวดท่านมาปั้นไว้อีกต่างหากนะ ปั้นเป็นตัวเพิ่มนะ ระแวงข้างบนหลังคาไม่ใช่นะ ระแวงงูเหลือม โอเค เนี่ยฮะ เสือบี้นะเนาะ โอเคครับ อาจารย์ ผมแค่มาชมบารมีเนอะ เห็นเขาล่ำลือว่า อาจารย์มาอยู่ตรงนี้ ผมเลยเดินมาดูนะ ไม่มีอะไรอาจารย์ ผมไปแล้วเนอะอาจารย์ ขออนุญาตนะอาจารย์นะ ผมขออนุญาตกลับได้ไหม ขออนุญาตกลับได้ไหม เพราะตอนนี้ผมเข้ายิ่งเข้ามาลึก ผมแม่งกลัวแบบมันจะออกไม่ได้เนี่ย ขออนุญาตกลับนะทุกท่านนะ ตอนนี้นะครับเนาะ เสือบี้ผมพาท่านมาเห็นแล้ว